เอาละฮะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับ Smoothery นะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Subnautica ใน part ที่ เจ็ด แล้วนะฮะอ่านะครับวันนี้ก็ นะภารกิจของเรานะไม่ต้องพูดมากทำเพลงเราจะไปสำรวจที่ตรงนู้นกันนะครับผมก็เป็น Sunk to the Ocean Bed นะฮะ ก็ผมมีอะไรถามทุกคนด้วยนะ ก็คือเนี่ยผมเนี่ยมีปัญหานิดนึงเรื่องการทำคลิปนะคืออ่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะใส่ใส่ใส่ใจในการแบบว่า ในการตัดต่อครับ ก็คือผมอยากจะถามว่า ถ้าผมเนี่ยลดการตัดต่อ แต่ว่าลงคลิปบ่อยขึ้น หรือว่าจะทิ้งช่วงระยะห่างคลิปให้มันยาวๆเนี่ย แต่ว่าคลิปจะมีคุณภาพ แล้วก็อาจจะใส่อะไรให้มันดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็อาจจะลงแบบประมาณสักสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์คลิปหนึ่งอะไรอย่างงี้แบบห้าวันคลิปหนึ่งเออ หรือว่าจะแบบตัดน้อยๆ แต่ว่าแต่ว่ายังมีความสนุกอยู่ แล้วก็ลงถี่ขึ้น เพราะว่าถ้าสมมุติว่าถ้าถ้าสมมติว่าผมเนี่ยทำแบบ คลิปแบบ แบบลงติดติดกันนะแบบว่าสองวันลงสองวันลงเงี้ยคือระยะเวลาในการตัดต่อมันจะน้อยไปคือผมจะไม่ได้ใส่อะไรได้เยอะ คือมันอาจจะเป็นคลิปเรียบๆง่ายๆ แบบไม่ค่อยมีแบบ เอ็ม แอล จี อย่างที่ผมเคยใส่อย่างนั้นนะ แต่ว่าทุกคนจะได้ดูแบบต่อเนื่องไงเออ กับอีกอันนึงก็คือคลิปจะมาช้าหน่อยแต่ว่าคุณภาพคลิปเนี่ยค่อนข้างจะสูง เพราะผมเป็นคนแบบพวกพวกชอบแบบมาตรฐานสูงๆไว้อะเอออย่างนั้นเลยเว้ยอ่ะผมให้คุณผู้ชมคุณผู้ชมเลือกเลย อยากให้ทำยังไงนะฮะเม้นต์มาเลย อันนี้ขอความคิดเห็นจากทุกคนด้วยนะครับ เพื่อแบบผมจะเอาไปพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงนะ หรือว่าประมาณนั้นเลย หรือว่ามีข้อเสนออะไรก็แนะนำมาได้เลยนะครับ โอเคนะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปที่ตรงนู้นกันคุณผู้ชมอะคือตอนนี้ปัญหาที่เรา ปัญหาที่เราตัดไปได้แล้วก็คือกัมมันตกัมมันตรังสีของยานแม่นะครับ ก็คือเราจะไม่ต้องใส่ไอ้ radiation suit แล้วก็ได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมมาทำ Ultra Glide Fins นะฮะ เอาไว้แบบว่ายน้ำไวๆเว้ย เออ คือผมก็มีเนี่ยอาศัยเลย เออ คือผมก็แบบ คือผมกลัวว่าถ้าลงคลิปทีๆเนี่ย คลิปมันจะไม่สนุกเว้ย คือคลิปมันจะน่าเบื่อเพราะว่าถ้าผมไม่ได้ตัดเยอะเนี่ย คือเข้าใจไหมว่าการตัดต่อมันคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของของการทำแบบพวกเกมเนื้อเรื่องอย่างเงี้ย ถ้าแบบเนื้อเรื่องน่าเบื่ออย่างเงี้ย คนเขาก็ไม่ดูใช่ไหมเออ ผมก็ต้องทำให้มันแบบเสริมความน่าสนใจเข้าไปเว้ย ก็เลยก็เลยมาถามทุกคนเนี่ยแหละ เออ โอเคนะ อ่า โอเค ประมาณนี้นะ ก็ขอความคิดเห็นด้วยนะครับ ผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณตรงนี้เลยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปตรงนั้นกันเลยดีกว่าวะ ค่อนข้างจะไกลอยู่นะ คือผมมีสองที่ที่ต้องไปเว้ยเออผมรับรับเรดิโอหนึ่งตึ๊ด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 อ่าเอ้าเฮ้ย เดี๋ยวอะไรเนี่ย เอ้า
Landing site for you that's
ฮะ เอ้าชิบหายแล้ว เอ้าบีซันบิม will arrive in สี่สิบ นาทีคืออะไรวะ อ๋อ คือซันบิมจะมาโอ้โห มันจะมาช่วยเราเว้ย
ขวยทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
อ่า โอเคเดี๋ยวผมจะไปตรงนั้นก่อนเลยแล้วกันนะฮะ เพื่อความเร้าใจ ระหว่างนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว ผมขออนุญาตตัดเลยแล้วกัน แตะๆตึงๆ
Let's go.
เออผมผมลืมบอกนะคุณผู้ชมฮะไอคนอ่ามีคอมเมนต์หนึ่งที่บอกว่าอ่าลืมอย่าลืมมาคัตตี้ไอสัตว์นะก็คือผมแอบมาเล่นไปแล้วนะครับ
Yeah, boy.
มันเป็น blueprint ของมันเป็น blueprint ผมได้ไอไออะไรวะเป็น lightweight นี่นะไอไอ lightweight high capacity นะฮะไอเหี้ยกูชอบพูดเป็น capital city ตลอดเลยนะฮะโอเคก็มันเป็นน้ำหนักเบาถังออกซิเจนน้ำหนักเบาซึ่งมันจุได้น้อยนะผมจะใช้อันใหญ่เลยกันนะอันใหญ่เนี่ยน่าจะดีกว่านะให้มันดำน้ำนานๆหน่อยเออไอ้เหี้ยทำปั๊บปั๊บขึ้นขึ้นไม่เอาฮะไม่หนุกไม่เราใจโอเคเดี๋ยวระหว่างนี้ก็ในระหว่างนี้ก็เดี๋ยวผมจะ พาสำรวจแถวนี้เลยไม่ต้องตัดหรอกไอ้เหี้ยนะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเจออะไรแป๊บๆนี่ไง alien vents ใช่ไหมมันเป็นเอ้ยเดี๋ยวอะไรวะ คืออะไรอ่ะเดี๋ยวนะอันนี้ผมสแกนไปแล้วใช่ไหมจำเออนี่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 อะไร Cyclops Bridge Fragment เฮ้ย คือผมโอเคผมขาดอีกชิ้นหนึ่งคือมันเป็น Cyclops เว้ย Cyclops คือเป็นยานใหญ่เว้ยผมต้องหาบูปินแถวนี้ให้เจอให้เจออย่างเงี้ยไอ้เหี้ยงานอย่างเงี้ยงานกูเงี้ยไม่เอ้ยอ่ะฮะแถวนี้น่าจะมีพวก อ่าบูปินน่าจะเยอะอยู่นะพวกของ Cyclops นะฮะผมเคยแบบเนี่ยอันนี้เป็น copper เอ้ยเหี้ยสิ่งเหี้ยอะไร เฮ้ยไอ้เหี้ย ตัวเหี้ยเอา เหี้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยเอามากัดยานกูเฉยหรืออะไรวะฮะ เดี๋ยวกูซ่อมก่อนเนี่ยตอนนี้เป็นเป็นพวกมัชเอ่อ mushroom tree นะเป็น biome ของมันนะฮะแล้วก็มีไอ้ที่นี่มันน่ากลัวจังวะแถวนี้แม่งโล่งๆเรียบๆแปลกๆว่ะ โอ้โหแล้วเสียงอะไรเต็มไปหมดเลยเว้ยเฮ้ยใกล้ถึงละใกล้ถึงละลึกลงเอ้ย เฮ้ยซากยานซากยานซากยานกูเจอได้ไงไอ้เหี้ยโอเคตอนนี้ผมเจอซากยานด้วยนะผมจะลงไปสำรวจดีกว่าไอ้เหี้ยไหนๆก็เจอละน่าจะใหญ่อยู่นะ น่าจะเบิ่มอยู่นะโอเคโอเคตรงนี้เอ้ยตรงนี้โอ้โหแค่เจอทางเข้าเลยเว้ยเฮ้ยโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนปืนเป็น Stasis Rifle แล้วก็ไปเก็บของกันดีกว่านี่คือ น้ำปลอดเชื้อโอเคไหนๆก็ได้มาแล้วก็แดกแม่งเลยฮะอือเอายังไม่แดกเหรอ ไอ้เชี่ยก็แดกครับพี่คุยเออ
มึงทำไปทำเหี้ยอะไร
แล้วก็นี่ก็ทางเข้าใช่ไหมอ่า วิไอ้เชี่ยคุ้นๆว่ะเดี๋ยวหนึ่งขอนี่นี่อะไรเนี่ย Stasis Rifle Fragment เอามาก่อนเลยผมต้องใช้ไทเทเนียมค่อนข้างจะเยอะนะช่วงนี้ เอาไปทำบ้านซะหมดเลยแหม่โอเคเดี๋ยวตรงนี้ก็เอ้ยตรงนี้ประตูเปิดได้ใช่ไหม โอเคเปิดได้แหละป่ะเปิดเลยโอ้ยมืดนิดนึงครับคุณผู้ชมอะ ลึกมาร้อยเก้าสิบกว่าเมตรนะฮะโอ้ยเฮ้ยตกใจตกโอ้ยเอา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 โอเคไม่น่าจะโอ้โหกูต้องซีลเหรอเนี่ย
กูสอนตรงดีไหมล่ะไอ้เหี้ยแม่ง
อึบซ่ามาได้เวลาเปลี่ยนของเป็นอันนี้นะฮะอ่าเอ้ยอะไรเนี่ย Data Box ใช่ไหมชัดไปฮะหยิบแม่งเลยอะไร Cyclops Sonar Upgrade เย็ดเคของดีอีกแล้วอันนี้อะไร แบตเตอรี่แล้วก็ พี ดี เอ โอเคไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะเอ้ยนี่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  Stasis Rifle Fragment หยิบมาก่อนเลยเออก็มีกล่องอีกอันนึงเพื่อความอืม Nutrient Block ก็โอเคอยู่นะตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเอ้ยประตูนี้ไปได้ปะเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยมันไปกูกูโดนยานแม่หลอกไปทีนึงกูเข็ดเลยเหี้ยเอ้ยกูกูเข็ดเลยอะกูเข็ดกูเข็ดเลยอะตรงนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะโอเคเดี๋ยวผมออกไปข้างนอกแล้วก็ไปตรงนั้นต่อเลยดีกว่าใกล้ๆแล้วเริ่มเริ่มใกล้แล้วแบบนิดเดียวเว้ยนี่อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหภูเขาไฟโอ้ตกใจแล้วตัวเหี้ยเนี่ย โอ้อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวผมนึกว่า ปลาไหลไฟฟ้าเหรอ เฮียอะไรเนี่ยโอ้โหยินแม่คนน่ากลัวเลยอ่ะโอ้โหเฮ้ยพี่พี่พี่ครับพี่ครับขออนุญาตขอชมชมในความโอ้โหไม่มีถึงสองตัวไม่ได้มาแค่หนึ่งแต่ถึงสองนะเออหมายขอขอขอดูใกล้ๆนี่ขอดูใกล้ๆเออเออ เชื่อแม่งทำเป็นตัวมันเป็นเหี้ยวะเนี่ยเฮ้ยพี่ใจเย็นพี่นะถ้าถ้าโดนยานกูจะเป็นอะไรมาวะไม่อย่าเลยเหี้ยอย่าอย่าเลยเหี้ยลงไปเดี๋ยวไอ้เหี้ยมันมืดจังวะ แถวนี้น่าจะมี ruby นะถ้าที่ผม ด้วยความรู้ที่มีอยู่นะใช่ไหมอุ้ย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 หน้าโยก หน้าโยกเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ ruby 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 ครับ ruby ผมต้องโอ้ ร้อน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 ต้องต้องต้องใช้ไว้ ruby อ่ะโอ้โหแล้วนี่ถ้ำเหี้ยเนี่ยอ๋อไม่ใช่ถ้ำไม่ใช่ถ้ำมันเป็นแค่หลืบเฉยหลืบห่ำอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวข้างล่างมันต้องมี ruby อู้ นี่นี่ผมต้องเอานี่ลองนี่ เออ diamond diamond ruby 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 สองอัน ruby สองชิ้นหยิบหยิบอุ้ยระเบิด เอาค้างเกมค้างไอสัตว์เออได้อยู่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 ยี่เกมค้างเฉยโอเคโอ้ย เฮ้ยมันเฮ้ยมันเฮ้ย เฮ้ยอะไร อะไรมันดูดวะ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ตัวเหี้ยอะไรดูดกูไอ้สัตว์เดี๋ยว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  กูเอาของก่อนละไปละไอ้เหี้ยซิมอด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 กูอยู่ไหนซิมอดกูซิมอดกูซิมอดซิมอดซิมอดอ้าว อ๋อซิมอดซิมอดอยู่นี่ซิมอดอยู่นี่เอ้ยร้อนร้อนไอ้เชี่ยขึ้นเออเออโอเคไอ้เชี่ยโอ้โหมองไม่เห็นยัดแม่อะไรวะเนี่ยโอ้โหแม่ง biome เชี่ยนี่อะไรเนี่ยเออเมื่อคือผมผมลืมสแกนนี่ว่ามันเป็นดอกหาหรือว่าดอกหัวเห็ดเฮ้ย ไอ้เชี่ยอะไรเนี่ยไอ้อ่าลากบับบับบุช ลากบับบุชฟันได้ไหมเอ้ยได้ด้วยมันคือโอ้ยกินได้ด้วยเหรอเฮ้ยเฮ้ยกินได้ด้วยกูแดกแม่งเลยสองชิ้นชิวๆโอเคไอ้เชี่ยพวกเชี่ยนี่แดกได้เว้ยได้น้ำโคตรเยอะ
Yeah, boy.
ป่าเฮี้ยเนี่ยออกไปดิสัตว์ เฮี้ยนี่พวกเฮี้ยนี่แม่งลุมกูจังเรานี่ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วอ่าแถวนี้น่าจะเป็นพวกแบบ biome bluff นะฮะ bluff เนี่ยถึงละโอเคตรงนี้มีภูเขาไฟไอ้เชี่ยมึงจะเยอะไปไหนวะแถวนี้โอเค life pod สิบสองขอลงขออนุญาตเช็คมี พี ดี เอ ด้วยเก็บมา life pod สอง medical office Danby crew lock ที่อะไรไม่รู้นะฮะช่างแม่งนะเอามาเอาแค่นี้เหรอ มาเอาแค่นี้เหรอครับพี่เอ่อเอ่อประมาณนี้นะอันนี้ซ่อมได้แต่กูช่างแม่งละ แถวนี้น่าจะมีเอ่อพวกบูปรินต์อยู่นะผมสัมผัสได้ว่ามันต้องมีเว้ย มันต้องมีเว้ยอุ้ยไอ้เชี่ยนี่ตกใจอีกอะเอ่ออะไรวะเนี่ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมลงมาได้ไหมไอ้เชี่ยผมกลัวยานแตกจังเลยวะโอ้โหอย่าเลยปลาแม่งตายหาเต็มเต็มลังไอ้ชิบหายเฮ้ยไปละมันเป็นไบโอมที่แบบ โล่งๆเรียบๆเว้ยคือแม่งแบบ ดูดิทางแม่งโล่งตลอดแล้วก็นี่มีเหวนิดนึงโอเคถือว่าใช้ได้แล้วก็เราจะกลับบ้านกันเลยดีไหมยังเดี๋ยวผมต้องหาซากยานหรือว่าของดีแถวนี้ติดมือไปด้วยแล้วกันนะเออคือผมต้องว่ายหาพวก fragment แบบ blueprint เพื่อความแบบ เพื่อเผื่อจะได้ไม่ไม่พลาดอะไรนะเออเดี๋ยวพลาดแล้วกูต้องมาวนกลับมาที่เดิมไอ้เหี้ยไม่เอานะอันนี้ก็ไม่เอานะผมลืมผมลืมไอ้เหี้ยนั่นอยู่ไหนวะเดี๋ยวนะอ่าเนี่ย เปิดปิดตาใหม่มันจะได้เห็นนะฮะอือหือแถวพวกภูเขาไฟนะจะไปพวกแบบ แร่เยอะนะไอ้เหี้ยเนี่ยไข่อะไรวะเนี่ยไข่อะไรอะ Creature Egg ซึ่งกูยังไม่ว่างหยิบอ่ะเพื่อนขอขอ ruby ก่อนเลย ruby นี่ใช้ใช้บ่อยโอ้ โอ้โหเลือดเลือดกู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 แดกแดกเหี้ยอะไรล่ะแดกแดก first aid สิเออ ไอ้ห่าเอาเอาเอาช็อตช็อตกูตายกูตายกูตายเดี๋ยวลืมลืมเอาของวาง slot slot ไอ้ชี้เกือบตายไม่ใช่โอ้โหภูเขาไฟโอ้โอ้โอ้เข้ายานเถอะโอ้ โอ้แม่เย็ดกูไม่ไปก็ได้เหี้ยเราไม่มีชุดกันความร้อนไงคุณผู้ชมไอ้เหี้ยมัน ทำไปทำเพื่ออะไรวะ
ขวยทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
คือมันมืดอะประเด็นแม่งมืดเว้ยนี่ผมเจอถ้ำเว้ยโอเคผมจะมาสำรวจถ้ำเหี้ยเนี่ยนะโอ้มี ruby ด้วยเหรอเจ๋งอันนี้ผมต้องใช้ไว้เป็น outcrop shell upcrop เหี้ยอย่างนี่ไข่อะเนี่ยไข่ตัวหาเลยวะ เอา ruby มาครับแล้วก็ก็ไข่อีกแล้วแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วต่อไปก็ว่ายน้ำยาวๆโอ้โหนี่มันถ้ำเหี้ยเนี่ยเอ่อ มีไข่ไข่มันเยอะเว้ย คือตอนนี้ช่องเก็บของโอเคเหลืออยู่เหลืออยู่เหลืออยู่ใช่ไหมเฮ้ยข้างบนมีด้วยเหรอ มันจะมีอะไรวะไอ้ไข่อะแม่งละโอ้โหเรดิโอกูเด้งอีกแล้วเหรอฮะไอชิบหายเรดิโอกูเด้งรัวๆเลยครับพี่ชายนะฮะไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมหลงทางเพราะหนึ่งเนี่ย ruby ruby ไปเอาก่อน ปุ๊บซ่า ruby นี่ late game มาใช้เยอะเว้ยพวกแบบท้ายๆเกมแบบสามารถทำพวกเป็นเทียบเกรดอะไรได้เยอะแยะหมดเลย อะไร นี่คือเหี้ยอะไรเนี่ย เออ Earthen Coral Tube มันร้อนอะไรวะ อ๋อนี่เหรอไอ้เหี้ยมันคือถ้ำร้อนเหรอเนี่ย มันโอ้โหเหี้ยเนี่ยโอ้ร้อนมันร้อนตลอดเลยว่ะ มันร้อนก็มันสแกนได้ไหมโอ้โหแม่งร้อนร้อนเรื่อยๆเลยเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมันคือถ้ำร้อนนี่เองไอ้เหี้ยโอ้โหไม่ออกออกด้วยอ่ะผมไม่ผมไม่มั่นใจในไม่มั่นใจในถ้ำเหี้ยนี่นะว่ามันจะทำกูตายหรือเปล่า first aid ผมไม่ได้มา ทางออกอยู่ไหนนี่นี่กลับมาแล้วโอ้ยไอ้เหี้ยชนเหี้ยอะไรล่ะโอ้
ไอ้เหี้ย
I get my right right from the source yeah yeah that's it yeah that's it the way I really doing this texture of your year เนี่ยวันหนึ่งกูร้องเพลงชิวๆเลยเจอหาเลย Cyclops Bridge Fragment โอ้โหเจ๋งเลย ไอ้เหี้ยช็อตแม่งก่อนเลยไอ้เหี้ยตัวเหี้ยเนี่ย Bone Shark ฉลามกระดูกฉลามกระดูกเหรอเฮ้ยหยุดหยุดหยุดก่อนพี่หยุดก่อนไอ้เหี้ยตัวเหี้ยเต็มหมดเลยสแกนสแกนสแกนหมดเลยเออ Bone Shark Bone Shark เหรอมึงเก่งจากไหนอ่ะมึงจะกัดยานกูเก่งเก่งเหรอตายทำไมเกมเหี้ยนี่ตายแล้วมันต้องหงายท้องวะกูไม่เก่ง <laughs> กูไม่ get ทุกตัว Reaper ก็เป็น Ghost Leviathan ก็เป็นไอ้เหี้ยกูงงไอ้นี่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 อะไรเนี่ยมันเป็นเหี้ยเหมือนชั้นวางของเลยเว้ย Cyclops Hull Fragment เจ๋งดิหยิบมาฮะแล้วก็ผมเจออะไรแป๊บๆเมื่อกี้เนี่ยนี่นี่นี่มันสามารถสุ่มได้ Lithium ได้นะครับโอเคคือผมก็ไปฟาร์ม Lithium จากแถวนี้แหละ คือมันติดตามกำแพงไว้เนี่ยพวกเคี้ยเนี่ยแร่เต็มไปหมดเลยเออ lead เนี่ยก็ดีเนี่ยโกก็ได้นะฮะแต่ตอนนี้ช่องของเหลือแค่หกใช่ไหมหกหกช่องแล้วนะฮะชิบหาย I took my shit up to the north yeah badass bitch I get my อ๋อเจออีกแล้วไอ้เหี้ยกูร้องเพลงทีไรเจอตลอดไอ้เหี้ยเพลงนำโชคหรือไงวะไอ้ชิบหายเจออีกแล้วโอเคจึ๊บมาขาดอีกชิ้นหนึ่ง hull fragment ต้องไล่หาพวก Cyclops แถวนี้มันน่าจะมีเยอะเว้ยผมเชื่อผมเชื่ออย่างนั้นโอ้ยเดี๋ยว wait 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 โอเคโอเคนี่นี่แรกอ่ะต้องเอามาให้หมดฮะ diamond ห่ำอะไรเอามาให้หมดเลยผมต้องใช้เยอะๆเลยพวกเหี้ยเนี่ยนี่เคาะฮะเคาะมาแล้วก็ shell crop เอามาด้วยครับโอเค consume sun and sun มาโอ้ yeah โอเคเจอแล้วเจอเจอเจอแล้วโอเคสแกนไปฮะสแกนไปฮะคือผมไม่รู้ทำอะไรไปร้องเพลงชิวๆเลย <laughs> คือผมก็หาพวกเคียแล้วก็ร้องเพลงด้วยเออก็นะขออภัยในความถ้าถ้ารำคาญก็ขออภัยนะแต่ว่าถ้าใครอยากจะ enjoy ก็ก็มาดิวะไอ้เชี่ยนี่ฮะเจอ moon pool อีกแล้ว เยี่ยมฮะโอเคแต่หาต่อแล้วกันโอ้โหผมแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมคือยานผมจะพังได้ไงวะ แป๊บนะกูชนอะไรนั่งหนาวะเฮ้ยคือเดี๋ยวผมต้องเอามาซ่อมใช่ไหมโอเคเว้ยเดี๋ยวอ๋อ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 เดี๋ยวโอเค repair tool กูหายไปไหนเนี่ย ชิบหายละเดี๋ยว first aid ใช้ก่อนไอ้เชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดาบดาบเลเซอร์ ไอสัตว์แม่งหายเฮ้ย ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยต้องกลับบ้านก่อนคุณผู้ชมฮะไอ้เหี้ย repair tool หายเฉยเลยอะไรวะ โอ้ยไอ้เหี้ยจะพังแหละไม่พังแหละแล้วพนึงจะปนึงฮะผมต้อง craft ใหม่ใช่ไหมไอ้เหี้ย คือมันมันหายได้ไงวะกูไม่ get ว่ะตอนนั้นผมแบบ ว่าน่าจะใช่ไว้ตอนนั้นที่ผมแบบไปเก็บไปกด first aid แต่กดว่าวอ่ะเออแล้วก็ไปกดโดนไอ้เหี้ยนั่นแน่เลย เชี่ยเอ้ยงานดาบเนี้ย
ไอ้เหี้ย
โอเคมาโอ้โหกว่าจะทำอะไรเสร็จแล้วก็ผมจะไปตรงที่ Sunbeam บอกเลยแล้วกันอีกสิบเก้านาทีชิวๆว่ะเฮ้ยชิวๆว่ะเดี๋ยวมันซ่อมไม่ได้หรือไงวะเอ้า เออลงก่อนโอเคเออผมลืมไอ้นี่เลยต้องเก็บของก่อนโอเคเจอกันจุ๊บๆเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของเฮ้ยเก็บของก่อน For this love I cannot change นะเออยาเว้ยผมต้องมีอ้าวเชี่ยเก็บไปแล้วเหรอคือมันต้องมียาติดตัวสักสอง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 แพ็คนะเพื่อความเร้าใจนะไอ้เก็บเฮียไม่รู้แต่ว่าเก็บเพื่อความเร้าใจเฉยๆนะโอเคตอนนี้ก็เออผมลืมรีวิวห้องนี้เลยมันเป็นห้องนอนที่เป็นห้องนอนชั่วคราวนะ <laughs> นอนกับต้นไม้แม่งเลยนะไอชิบหายนะโอเคเดี๋ยวก็วิ่งไปข้างนอกแล้วก็ไปที่ Sunbeam นะไอตรงนู้นก่อนไปสำรวจพื้นที่ก่อนว่าเป็นยังไงนะแล้วก็ เอ้ยผมลืมเอา beacon ไปว่าเออใช่ต้องเอา beacon ไปด้วยผมลืมนะโอเคว้าว welcome to เกาะอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวผมไม่เคยมาเกาะเชี่ยนี่นะมันไม่ใช่ที่ผมรู้จัก คือที่เรารู้จักจะเป็นเกาะที่มันแบบมีต้นไม้ด้วยนะแล้วที่เรดิโอเด้งอย่างเงี้ยโอ้โหเอ้ยยังไง quest เยอะแท้เหลาคือว่าไอ้เชี่ยเกมเชี่ยนี่ประมาณสักสามสิบ part ประมาณสามสิบกว่า part นะเชื่อกูเลยมึงมึงฟังกูไว้เลยนะสามสิบ part เกมที่นี่ยังไม่จบเว้ยเชื่อผมปะ คือกูเล่นยาวแน่ไอ้เชี่ยเนี่ยแล้วก็ยังไม่รวม Below Zero อีกโอ้โหโปรเจกต์นี้อีกนานกูบอกเลยนะฮะโอเค Detecting Massive เอาเฮีย Energy โอ้โห wait the fuck ไอสัตว์เจอเฮียเนี่ย น่าจะเป็นฮะ เป็นของเอเลี่ยนโอ้อะไรเนี่ยฮะของเต็มไปหมดแต่ผมต้อง จอดยานแล้วก็วาง beacon ก่อนนะเดี๋ยวมันหายนะอ่ะ เออลืมโอเคแล้วกูเจอยานเอเลี่ยนไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว beacon เป็นอ่าเกาะอะไรวะ island ไอ้โง่นะไอ้โง่ไงวะไอ้โง่ไอ้โง่แบบ ไทยได้วะไอ้โง่เออได้ได้พิมพ์ไทยได้เว้ยใช่ไหม คือผมต้องออกมาแป๊บหนึ่ง ใช่ไหม
Hello.
เออ island ไอ้โง่เออ island ไอ้โง่นะโอเคเดี๋ยวพอก็แป๊บนึงจัดของแป๊บนึงนะ เยี่ยมนะเมื่อกี้ผมเจอเนี่ยอ่ะคือ Cyclops Engine Fragment สวยฮะสวยงามสวยมากเอ้ยแล้วตัวเหี้ยเนี่ยเอาแยะเอาแยะไอตัวเหี้ยนี่แยะ อู้แม่งแม่งมาทุกแม่งอยู่ทุกเกาะเลยสัตว์ฟันฟันตายฮะโอ้โหแล้วเกาะเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โหอะไรครับเนี่ยแล้วมันสถาปัตยกรรมเวเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้โหมีประตูด้วยเอาหือหือคืออะไรแท็บเล็ต purple ที่มันแตกสลายหายไปอ๋อคุณต้องใช้แท็บเล็ตสีม่วงเหรอเพื่อเข้าไปเนี่ยนะ เพื่ออะไรไอสัตว์เข้าไปเพื่ออะไรดีกว่า อ๋อเขาน่าจะเข้าไปสำรวจแหละไอ้เหี้ยแต่กูไม่มีแท็บเล็ตสีม่วงไงเพื่อนโอเคไอ้เหี้ยจะสำรวจแถวนี้รอแล้วกันนะผมจะเดินสำรวจไปพร้อมผู้ชมเลยอ่ะไม่ต้องตัดอะไรเยอะไหมนะตรงนี้ก็เป็นพวกเอ่อต้นไม้ bubble นะฮะต้นไม้ bubble ซึ่งเอาไว้แดกให้น้ำนะครับ ตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วหรือเปล่าเอ่อมันต้องมีทางขึ้นสิวะผมเห็นข้างบนอยู่นะนี่ปะนี่ไงนี่ไงโอเคเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไฟฉายแม่งแบตหมดแน่เชื่อเลยแล้วที่นี่อะไรเนี่ยสแกนได้ไหมไม่ได้อีกชิบหายละโอ้นี่ไงนี่ไงนี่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 สีสีม่วงโอ้หยวยหยวยเลยหยวยเลยเหี้ยลิ้นลิ้นลิ้นกูลิ้นฮัลโหลฮัลโหล เราจะไปสำรวจต่อหรือว่าเข้าเหี้ยนี่ดีวะ เอาไงดีวะระหว่างรอ sunbeam สิบสี่กว่านาทีเอาว่าสำรวจข้างนอกก่อนแล้วกันนะข้างในผมยังไม่อยากจะอย่าไปยุ่งเท่าไหร่นะ ตอนนี้น่าจะมีอะไรที่มันน่าสนใจกว่าข้างในนะฮะโอเคโอ้ไกลอยู่นะประมาณสักโลเฮ้ยไอสัตว์ <laughs> มึงโดดไปทำไรวะเพื่อน ไอ้เหี้ยมีตัวหนึ่งเอาไปแดกเอาเหี้ยว่าวเออเอาเหี้ยว่าวอีก เออไปแอบเหี้ยบุหรี่อะแม่งเออตายสองทีตายสองทีตาย โอเคไอ้เหี้ยน่าสนใจน่าสนใจเว้ยเฮ้ยนี่อ่ะนี่นี่ผมบอกแล้วผมบอกแล้วผมบอกแล้ว เป็นเอ่อสถาปัตยกรรมของเอเลี่ยนไอ้ที่มีท่อเหมือนกระดูกสันหลังเลยเว้ย เหี้ยน่ะเฮ้ยอีกแยะอีกแยะอีกแยะ ยิงแม่งเลยโอเคติดกับดักฟันฟันสองทีสองทีด้องสองทีด้องไอ้ที่นี่ตัวหนึ่งอุ้ยไอ้เชี่ยโดดใส่นี่กูยิงใส่มาดิมาดิครับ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 ไอ้ชิบหายนี่ลิเธียมเหรอเฮ้ย ก่อนนี้มีลิเธียมด้วยเหรอเฮ้ยนี่นี่ไอ้แยะเอ้ยเชี่ยเยอะเว้ย โอ้ลิเธียมแท้ลิเธียมเยอะชิบหายเอ้ยแท็บเล็ตแท็บเล็ตเอามาอีกกูชอบมากครับเอาไว้แบบไขปริศนาไอ้เชี่ยมึงมีเพื่อนด้วยเหรอครับเอาไปฟันฟันฟันฮะตายฮะไปฮะ โอเคนะเกาะไอ้เชี่ยนี่อะไรวะเนี่ยถ้ำแม่งก็ใหญ่อยู่นะ โอ้โห อูหล่าล่าเลยเฮียเราจะสำรวจด้านด้านบนก่อนดีกว่าวะด้านล่างนี่รู้สึกว่าจะยาวแน่กูว่าข้างบนนี่ไปไหนวะ ไปไหนไปไหนไปไหนวะเนี่ยเอาไปไหนไม่ได้นะเฮียเอาไปได้เป็นเนินนิดนึงแต่ก็น่าจะไม่มีอะไรละโอเคตัวเฮียเนี่ย sky ray เหมือนนกเลยเว้ยไอ้เฮียเหมือนนกเลยเออเหมือนนกเลย น่าจะเป็นนกในเกมเฮียนี่นะเป็นนกตัวเดียวในในโลกแล้วมั้ง ยิงแม่งเลยสัตว์ฟันแม่งอึ๊บไอ้เหี้ยฟันไม่โดนได้ไงเนี่ยเออ อู้แล้วก็ข้างบนนี่ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะฮะมาดูฝั่งซ้ายมั้งเนี่ย ฝั่งซ้ายน่าจะมีอะไรของเทพๆนะไปมันไปอีกทางได้อยู่นะ What the fuck มันเยอะจังเลยวะโอ้โหขึ้นไปดิอีกโอเคผมเข้าขวาแล้วนะเพื่อความแบบ หล่อเท่อะนี่ไง เอาครอปเป็นโกลิเธียมโอ้ คือมันเกาะรวมลิเธียมเหรอ งั้นผมจะมาฟาร์มลิเธียมก็มาฟาร์มเกาะนี้ดิเนี่ยใช่ไหม diamond โอเค diamond ด้วยโอ้โหนี่อะไรอีกเอามาปึ๊บลิเธียมลิเธียมนี่ก็โอ้นี่นี่เฮียไม่เยอะเว้ย diamond ฮะโอ้โหมันเกาะฟาร์มของว่ะเฮียใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นี่นี่นี่ เป็น shale outcrop นะฮะโอ้โหอะไรเนี่ยลิเธียมเต็มกำแพงเลยเว้ยคุณผู้ชม คือกูจะมาฟาร์มลิเธียมแถวนี้ก็ได้นะนี่นี่นี่ เคาะ diamond นี่เคาะลิเธียมนะไอ้เหี้ยนี่มีอีกลิเธียมโอ้โหอะไรเนี่ย นี่ก็ diamond ไปอีกเดี๋ยว โอ้โหของกูเริ่ม full ลิเธียมหยิบโอ้โหลิเธียมลิเธียมลิเธียมสามอันติดกัน
Yeah, boy.
โอ้เชี่ยโอเคแล้วก็แล้วก็อะไรอีกมีไหมมีไหมที่ชอบมากเลยไอ้เกาะเหี้ยนี่ loot ยับอะบอกเลย โอเคตรงนั้นนี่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 เคาะฮะทองฮะโอเคทองนี่ก็ต้องใช้นะแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรอยู่เฉยๆไม่เป็นเหรออืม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 ล่วงไปล่วงไป นี่อะไรไม่มีแล้วโอเคไม่มีน่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วตรงนี้ไปได้อีกโอ้โหไปได้อีกเหรอ โอ้ข้างนอกข้างนอกนี่เคาะแม่งลิเธียมนี่อีกนี่เคาะไปอีก diamond โอเค ก็น้ำอืมกินก่อนจึ๊บอ่า เฮ้ยตัวตัว sky ray วะเออผมอยากสไอ้เชี่ยกู stasis มึงอุ้ย <laughs> stasis กลางอากาศไอ้ชิบหายเหี้ยได้ด้วยโอเคอย่างน้อยเราก็ได้รู้จักว่า sky ray เป็นนกตัวเดียวในเกมเชี่ยนี่แล้วนะมีเกลือด้วยเหรอเอามาทำเหี้ยนะ นี่ไงโอ้โหมันให้แร่เยอะเว้ยเกาะที่นี่ ของผมขาดอีกสี่ช่อง Lithium ลอยได้เคาะโกฮะเอามาเคาะฮะ มันก็เคาะฮะเต็มแล้วโอเคนะฮะประมาณเก้านาที ผมโอ้โห Lithium ไม่ยังยังเบิ่มอยู่เลยอะอะไรเนี่ยอะไรวะเนี่ยแล้วป่าไม่ใช่มันเป็น cave cave หรอวะ cave แบบ cave crawler เออ ตัวไต่ถ้ำนะ โอเคผมขออนุญาตออกไปเก็บของก่อนแล้วกัน
โอเค
เพราะอะไรเดี๋ยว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 ก่อนออกไอ้ที่นี่คืออะไรเนี่ยเออเฮียน่ะ insert iron cube ซึ่งกูไม่มีนะฮะไอ้เฮียอะไรวะ มันคือประตูมิติเหรอไอ้เฮียโคตรเหมือนประตูมิติเลย โคตรเหมือนเหมือนโคตรเหมือนอะไอ้เฮียนี่อะไรเนี่ยมึงหยุดแล้วก็มึงก็ช่วยแบบหยุดไอ้เฮียนี่ ฟันแม่งสองทีไปชิวๆ Lithium อีกแล้วโอ้โหทางแม่ง เต็มไปด้วยแร่นะโอเคผมจะลงไปเก็บของก่อนแล้วกันแล้วเหลือเก้านาทีผมรู้สึกว่าผมสามารถกลับบ้านแล้วไปเก็บของแล้วก็มาใหม่ได้นะเชื่อไหม ต้องเชื่อกูแล้วล่ะไอ้เหี้ยโอ้เชิดระหว่างทางกลับบ้าน โดดแม่งเลยครับเป็นแม่น้ำเหรอ อุ๊บซ่าหุย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นถ้ำอีกเหรอ ไอ้เหี้ยมีถ้ำใต้น้ำโอ้โหงานหยาบไอ้เหี้ยเกาะเหี้ยนี่น่าจะยาวครับผู้ชมฮะ ท่านผู้ชมฮะเกาะนี้น่าจะยาวครับผมพี่น้องไอ้เหี้ยนี่ทางไปไหนวะเนี่ย เออขึ้นก่อนโอเคแล้วก็นั่นอันนี้ทางออกใช่ไหมใช่โอเคผมขออนุญาตกลับบ้านก่อนแล้วกันนะผู้ชมฮะเอาเป็นว่านะฮะเอาเป็นว่านะครับ part หน้านะฮะเราไปเจอที่ซันบีมนะเราจะไปเราจะไปเจอที่เกาะนู้นนะเพื่อความแบบนะ to be continue อย่างนั้นเลยเว้ยโอเคงั้นเจอกัน part หน้านะสำหรับ part นี้นะขอนั่งแป๊บหนึ่งก็สำหรับ part นี้นะครับก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้นะครับก็เจอกันใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ก็สวัสดีครับผมเย้
Wanna fall in love again, cause it hurts too much and I can't forget. Sometimes getting high makes it better, but in the end it doesn't really matter. Break heart, break bones, I love to hate you and I'm alone, yeah. Hey, it's my fault, but I